กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยช่วงคุณพระโชว์นะครับ
ครับ
วันนี้ฮะเราได้ชมการแสดงหุ่นหลวง
ครับ
ที่ถือว่าหาชมได้ยากนะคุณพันธ์
ปัจจุบันก็หายากมากนะครับเอ้าเรื่องวันนี้ที่จะแสดงก็คือเรื่อง
ราชาธิราชตอนสมิงพระรามอาสา
เหตุการณ์ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างใครไปเจอใครตรงไหน
ราชาธิราชเนี่ยเป็นสงครามระหว่างกองทัพมอญกับพม่าเป็นพงศาวดารมอญแต่นี้มีเรื่องจีนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับ
อ๋อ
คือครั้งหนึ่งเนี่ยสมิงพระรามไปติดคุกอยู่เมืองพม่าวันหนึ่งเนี่ยกองทัพจีนก็ส่งกองทัพลงมาท้ากองทัพพม่าเมืองพม่ารบว่าให้ส่งทหารดีมีฝีมือไปรบกับกามณีทหารเอกของฝ่ายพระเจ้ากรุงจีน
อืม
ถ้าพม่าไม่ส่งไปรบเนี่ยก็จะยึดครองเมืองพม่าเลยเป็นเมืองขึ้น
อ๋อ
พระเจ้ากรุงอังวะก็ดีใจเลยว่าจะต้องส่งแต่ปรึกษาเสนาอามาตย์ไม่มีใครรับอาสาไปรบเลยสักคน
อ้าวกลัวกันหมดใช่
อ้าว
<laughs> กลัวกันหมดก็เลยต้องไปเป่าร้องเป่าประกาศว่าถ้าใครอาสาไปรบกามณีแม่ทัพฝ่ายจีนได้เนี่ยจะยกให้ครองเมืองครึ่งหนึ่ง
ไหม
ครับ
แล้วก็ให้แต่งงานกับพระราชธิดาเป็นพระมหาอุปราช
อ
ด้วยเลยนะ
สมิงพระรามตอนนั้นกำลังติดคุกอยู่รับอาสาถ้าชนะก็จะเป็นอิสระ
ืม
ถ้าแพ้ก็ตายไปเลย
อืม
ก็เลยรับอาสาเสี่ยงนี่พอไปรบกันเข้าเนี่ย
คือเสี่ยง ครับ
กามณีเนี่ยเขาใส่เกราะทหารจีนใส่เกราะมาเลยเต็มตัวเลย
ครับ
สมิงพระรามไปเห็นปุ๊บเอ๊ะมันจะฟันแทงตรงไหนไม่มีที่จะให้แทงฟันได้เลย
โอกาสสู้ลำบากแล้ว
สู้ลำบากเลย สมิงพระรามก็เลยใช้กลวิธีว่าลองต้องหลอกให้ลำดูฝีมือก่อนหลอกก็จะดูจุดอ่อน
อ๋อ
อ๋อดอกหมุนดู
ลำแล้วก็แกล้งลำหมุนดูหมุนดูก็แกล้งลำยกแขนขึ้นไปปุ๊บ เห็นท้ายนี่ตรงนี้
เห็น
ไม่มีช่องเกาะปิด
ไม่มีเกราะ
มีช่องโหว่แล้ว
มีช่องโหว่นี่หนึ่งที่แล้วก็ลำก้มหัวไปก้มหัวไปท้ายหมวกเปิดอีกเห็นจะฟันคอได้แล้ว
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยเอาแทงทวนถูกลักแร้เนี่ยแล้วก็ตัดคอกามณีตายม้าดำครับ
ครับ ครูไก่ครับทั้งหมดที่เราเห็นตอนนี้ด้านหลังนะฮะที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย กี่ชีวิตครับ
กว่า30ชีวิต
คุณผู้ชมกว่า30ชีวิตนะฮะที่อยู่ด้านหลังเรานี้นะฮะทั้งกองทัพของทั้งสอง
ครับ
ครับ
ฝั่งนะฮะทั้งฝั่งทั้งจีน
เอาไปชมกันเลยครับผม
ครับ
จากหุ่นหลวงนะครับในเรื่องราชาธิราช
เอาบาเซ่ เอาบาเซ่ เอาบาเซ่
นี่แน่ลาม
จ๋า
เมื่อกี้นี้เราลำกันแล้วทั้งสองฝ่าย
จ้ะ จ้ะ
บัดนี้จะเอาถึงเป็นถึงตายเชียวนะ
ฮะเอาถึงตายเลยเหรอจ๊ะ
ใช่แล้ว
ได้จ้ะเดี๋ยวจะไปบอกให้ แปะเอ๋ย
ไว้
รำครบจบกระบวนความแล้วรอบนี้ก็สามช่ากันแล้วเว้ย
ฮะ เล่นสามชาเลยเหรอ
เอากันถึงตายเลย
เปลี่ยนเพลงมี
ที่มีนิ่ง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 
ได้ไหม เฮ้ยไอ้นี่ก็มั่วตามตาหลอกเลย
นะ เฮ้ยไม่ได้เว้ย
ว่ามา
อ่ะรอบนี้เอากันถึงตาย
เอาแบบซี่แง่เก๋เลยนะ
เอากันไปข้างหนึ่ง
ไล่เดี๋ยวจะไปบอกเจ้านายตามที่บอกนะ
เอาอย่างที่บอกนะ
โอเค
ไป
จุกขอบาจีโกบากะกอบจับจับจีแง่เก๋
ฮะ
รู้เรื่อง
รู้เรื่องด้วย
รู้เรื่องแหละซี่แง่เก๋นี่แหละ
ร้องบอกกามณีครั้งนี้ละ
อ้าว
เอาแพ้เอาชนะ กันละ
นะ
ลามร้องบอกพลาน
น่าเอาจริงนะ
ไม่ทันช้าต่างชักมาเข้าชิดไม่คิด
เกรง
ขยับทวนแวงชาดเนื้อฟาดฉับ ปิดปับหวดเปาะดูเหมาะ
ดู เมง
แทงทวนสวนซ้ำไม่ยำเกรงยายเพลงชิงชัยไวระ วาง
ฝ่ายสมิงพระราม งามสง่า
ชักมาเต้นน้อยถอย ลัง
เห็นมากามณี มีกำลัง
ที่จะยังเอาชัยไม่ง่าย
ไม่ง่าย
ได
ต้องพัน้ผ่อนให้ย่อน กำลังน้อย
คิดแล้วถอยพาชีทำนี้ นาย
กามณีไม่รู้ ในอุบาย
ชักมาไม้มุ่งมัน
บัญ
บัญชี
เอาบาเซ
ว่า
เอาบาเซ
แล้วนี่แล้วนี่แล้วนี่แล้ว
เฮ้ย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 ไม่หนีเว้ยไม่หนีเว้ยเฮ้ย
หนีมาแล้วหนีไปแล้วนายแกหนี นายแกหนีไปแล้ว
อันนี้เขาเรียกท่าโคมสามใบเว้ย
ส่งทั้งใบลายสิงเฮงวิ่งหนีไปอ่ะ
โคมสามใบเว้ย
กามาดีฮอ
เอาบาเซ
เอาละนายเราวิ่งไล่ต่างเลี้ยว สงสัยจะยอมแพ้เลี้ยวนะ
เอ้ยไม่มี อันนี้บอกแล้วไงโคม3ใบเว้ย
ฝ่ายสมิงพระรามเอ๋ยไม่ข้ามฤทธิ์ประจักษ์จิตเนื้อสมหวังเอ๋ยไม่กังขา เห็นมากามณีเอ๋ยที่จะลา ด้วยเหงื่อมาตกกีบเอ๋ยรีบเข้าแทงรำท่าพามังเอ๋ยกรากเข้าใส่ ไม่เอาใจไม่พรันเอ๋ยขยันแย้งกามณีมาหย่อน เอ๋ยอ่อนแรงจะวกแวง
ลุยเข้าไปเลยพระเจ้าค่ะลุย
เพียงเดียวเอ๋ยเลี้ยวไม่ทันฝ่ายสมิงพระรามเอ๋ยก็ตามติด ชักมาชิดเวียนวกเอ๋ยพกพัน สอดทวนแทงถูกรักแร้เอ๋ยแผลสำคัญชักดาบพลันเงื้องาเอ๋ยเข้าราว
เฮ้เฮ้
ี
เฮ้ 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 ฮึบฮึบฮึบเฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวเจ้าค่ะ เฮ้พยานายเราสุดยอดเว้ย ไอแปะเรียบร้อย
โอ
สวยงามนะฮะสนุกสนานด้วยนะครับผมอ้าวยังไงขอเชิญน้องๆนักแสดงนะฮะทีมทุกท่านเลยนะครับเชิญด้านหน้าเลยครับ
้ ใช่ แหม ครับผม
เชิญด้านหน้าก่อนมาเห็นหน้าค่าตากันก่อนบางคนอาจคุ้นๆนะ
เห็นหน้าค่าตาว่าใครเป็นใครอ้
อ๋อ
<laughs> อ้าวมา
าว มาเชิญครับเชิญครับ
ครบรส
ครบนะ
นะความตื่นตาตื่นเต้นตัวละครหุ่นแต่ละตัว
ครับมีเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับวันนี้โอ้โหนะฮะนี่ม้าก็จะใช้กี่คนครับครู
ครับ ม้าจะใช้คนเดียวแต่ว่าแล้วมี
แต่ว่าถ้ามีคน
อ๋อเหรอ
คนเชิดหน้ากับเชิดนี่อีกตัวละครที่ขี่ม้าอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ
นี่เหมือนกันไหมตัวบนกับตัวล่างเหมือนกันไหม
เออ เออ
โพกหัวหน่อยเหมือนแล้วแหละ
ใช่แล้วความจริงเรานั่นเล่นแทนเองที่นี่ฮะ
วาดเองครูจอมเขาวาดเองทั้งหมดเนี้ยครูจอมเขาวาดหน้านะ
อ๋อเหรอ
ครูจอมผมทำกลไกทำส่วนประกอบแล้วลูกศิษย์ทำแล้วเอ็มจะเป็นคนช่วยสอนการเชิด
สีหน้า ครับ ครูเอ็มเนี่ยนะครูเอ็ม
อ๋อ
เรื่องของลีลาท่าทาง
ใช่ใช่ใช่ฮะ
อนาคตนะครับนี่คือของดีที่อยู่ในไทยแล้วก็สืบสานโดยลูกหลานไทยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วผู้ใหญ่ใจดีก็สามารถสนับสนุนได้อย่างน้อยๆให้คงอยู่นะฮะเป็นความรู้คู่แผ่นดินต่อไปนะครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ
วันนี้เราขอขอบคุณนะครับครูไก่หรือดร.สุรัตน์จงดานะพร้อมกับคณะไก่แก้วการละครและวงปีภาคครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ